ดูกันหรือยังฮะกับ F4Thailand ถึง อี พี ที่หกแล้วนะครับ อี พี ที่หกเนี่ยก็บอกเลยว่ามันเกินครึ่งเรื่องแล้ว ตอนแรกเราคิดว่ามันมี อี พี ประมาณสัก สิบสอง สิบสาม อี พี อะไรเงี้ย แต่ว่ามันดันไปตัดครึ่งหนึ่งที่ อี พี ห้า เราก็เลยคาดเดาว่ามันอาจจะมีถึง สิบห้า หรือ ยี่สิบ อี พี เพราะว่าพอ อี พี ห้า เพิ่งคลายปมแรกก็คือปมของฮานะไป เพราะฉะนั้นก็เลยนะครับวันนี้เราจะมาตัดเกรด เอฟ โฟร์ ที่ หก อี พี กันว่า หก อี พี เป็นยังไงบ้างกับ F4Thailand มาดูกันว่า หก อี พี ที่ผ่านมามันผ่านหรือพอสนะฮะ ต้องดูต่อหรือต้องหยุด ทุกคนเห็นยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะ เล่าก่อน ก่อนหน้านี้ทำคลิปไปว่าเรามีข้อกังวลเนาะสำหรับการที่เอา เอฟ โฟร์ มาเป็นแฟรนไชส์ไทย ซึ่งมันมีข้อกังวลหลายอย่างที่ทั้งแฟนคลับ หรือทั้งคนที่เคยดูเนี่ยมีข้อกังวลกันออกมาในโลกโซเชียลนะฮะ เราก็รวบรวมเอาข้อกังวลนั้นนะมาสรุปไว้ใน อี พี นี้นะ ก็ใครยังไม่ดูก็ลองไปดูได้นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยเราบอกก่อนว่า หก อี พี ที่ผ่านไปบอกเลยเล่านิดนึงว่าโครงเรื่องเนี่ยมันน่าจะยืนพื้นเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่ดูไป โดย ห้า อี พี แรกเนี่ยมันเริ่มต้นที่นางเอกอะเข้าไปในโรงเรียนโดยโควต้าของนักกีฬา แต่ว่าแฟรนไชส์ประเทศอื่นอ่ะมันจะมีการเข้าไปพัวพันกับเรื่องราว แล้วก็ถูกบังคับให้เข้าไปอะไรเงี้ยอย่างของเกาหลีนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือนางเอกเข้าไปตั้งแต่แรกแล้วโดยโควต้าของนักกีฬา เข้าไปเนี่ยก็พยายามใช้ชีวิตของตัวเองให้สงบที่สุด เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าในโรงเรียนนี้มันมีเรื่องราวมากมายนะ แต่สุดท้ายมันก็มีเรื่องพัวพันที่ต้องทำให้นางเอกเนี่ยเข้าไปพบกับนางเอกต้องไปพัวพันกับทาง เอฟ โฟร์ นั่นก็คือการเข้ามาของฮานะเด็กที่ย้ายมาจากอเมริกาแล้วก็มาอยู่ในโรงเรียนนี้ ฮานะเนี่ยก็ไปทำเหตุการณ์ที่ทำให้ เอฟ โฟร์ เนี่ยไม่พอใจ และนางเอกก็เข้าไปช่วย หลังจากนั้นเนี่ยทำให้นางเอกเข้าไปพัวพัน เรื่องก็ดำเนินไป โดยการที่พระเอกเริ่มประทับใจจากการที่นางเอกลุกขึ้นต่อสู้กับความไม่ยุติธรรมของตัว เอฟ โฟร์ เองในโรงเรียนนี้ เกิดเป็นความสนใจแล้วก็ความรักขึ้นมา แล้วสุดท้ายจบที่ อี พี ห้า โดยการที่เรื่องราวที่นางเอกต้องเข้าไปพัวพันทั้งหมดเกิดขึ้นโดยฮานะนั่นเอง นี่คือเรื่องราวขมวดปมของปมแรกใน ห้า อี พี ส่วน อี พี ที่หกเนี่ยมันก็เริ่มต้นความรักสามเศร้าแล้ว เพราะนั้นวันนี้เลยเรามาสรุปซิว่าหลังจากผ่านไป หก อี พี เป็นยังไงบ้างในความเห็นของผมนะครับ โอเค มาดูเรื่องแรกนั่นคือเรื่องบทเนาะ ก่อนอื่นนะ หลายคนไม่ค่อยเข้าใจว่า มันจะมีการตั้งคำถามมากมายเกี่ยวกับ บทของ เอฟ โฟร์ พื้นเราต้องเล่าไปถึงพื้นฐานก่อนว่าตัว บทของ เอฟ โฟร์ เนี่ยมันมาพื้นฐานมันเป็นการ์ตูนมาก่อน เพราะฉะนั้นมันจะมีความเวอร์วังอลังการ พอเอาการ์ตูนมาแปลเปลี่ยนเป็นซีรีส์เนี่ย มันก็ต้องมีกลิ่นอายของความเป็นการ์ตูนอยู่บ้าง นั้นคนที่สงสัยว่าทำไมมันเวอร์จัง ทำไมมันอะไรจังอะไรเงี้ย ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าพื้นฐานของบทอ่ะมันมาจากอะไร เรื่องนี้สำหรับเราอ่ะความเวอร์วังต่างๆของบทอะไรเงี้ยเราพอเข้าใจได้ เพราะว่าเรายึดพื้นฐานของตัวบทนะเนาะว่ามันมาจากอะไร ลองย้อนไปก่อนว่าที่เคยกังวลไว้มันมีอะไรบ้าง เรื่องแรกภาพจำ ภาพจำของ เอฟ โฟร์ เดิมที่พอเอามารีเมคใหม่มันจะเกิดข้อเปรียบเทียบอะ แน่นอนในใจเราแม่งก็ยังเกิดข้อเปรียบเทียบเว้ย แต่ว่า พอไปดูแล้วอะ ด้วยความที่ บทอะ มันดี อยู่แล้ว แล้วเอามาเข้ากับบริบทของ ของไทยของสมัยเนี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเราก็มองมันเป็นซีรีส์เรื่องใหม่ไปเลยนะ เพราะว่าบางอย่างเขาก็ตัด เขาก็ตอน เขาก็แบบ แปรเปลี่ยนให้มันให้มันเข้ากับยุคเข้ากับสมัย แล้วก็เข้ากับ ตัวประเทศของเราด้วย ก็รู้สึกว่า เรื่องนี้ข้อมูลนี้ สำหรับเราสอบผ่านนะ ต่อมาคือธีมเก่า ธีมเก่าหมายความว่าบทอ่ะมันมีมาอย่างยาวนานมากๆแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เกิดข้อสังเกตว่า พอเอามาทำในสมัยเนี้ย ความเรื่องของการบูลลี่หรือเรื่องอะไรเงี้ยมันยังมีอยู่ในสมัยนี้ หรือว่ามันยังพอเข้าใจได้กับสมัยนี้ไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเราได้ดูก็รู้สึกว่า มันก็เข้าใจได้อะถ้าเราไม่ดัดจริต กับสังคมจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าโอ้ยมันไม่ควรจะมีมันไม่ควรอะไรแต่ว่าในพื้นฐานของสังคมมันมี แต่อยากให้ดูละครเพื่อ ดูละครดูซีรีส์เพื่อเอามาปรับปรุงกับ ชีวิตของพวกเราเองว่า เฮ้ย ถ้าเรารู้สึกว่ามันยังมีแล้วเราเห็นว่าการมีมันร้ายแรงแค่ไหนเราต้องทำให้มันไม่มีโดยการเริ่มที่ตัวของเราเอง นั้นดูซีรีส์ดูละครก็กลับมาย้อนดูที่ตัวเองนะ เพราะฉะนั้นทีมที่มันเก่าอ่ะแต่พอมาย้อนดูแล้วก็ดูกับในสมัยใหม่อ่ะมันก็ยังรู้สึกว่าเออมันไปด้วยกันได้แล้วก็จริงๆอ่ะแม่งก็ยังมีนะในซีรีส์มันจะเวอร์ไปนิดนึงเพราะว่า ด้วยฉากด้วยบรรยากาศด้วยการแกล้งที่แบบบางทีมันดูว่า เอฟ โฟร์ มันใหญ่เกินไปอะไรเงี้ย แต่ สำหรับเราพอมาบวกกับการที่มันเป็นการ์ตูนมาก่อนก็ถือว่าเข้าใจได้แล้วก็ โอเคในเรื่องนี้นะบริบทของหนังบริบทของสังคมนะนี่ที่กังวลก็ มันก็ยังมีนิดนึงแหละการที่รู้สึกว่า ธุรกิจของพระเอกหรือว่าธุรกิจของอะไรอ่ะ มันไม่ได้ดูรวยขนาดนั้นน่ะ ถ้าสมมติว่าบอกว่าเป็นเจ้าของ ซี พี เงี้ยเอออันเนี้ยเกตนะหรือว่ามีเครือข่ายทุกคนต้องเคยใช้ อะไรเงี้ยแต่มีความรู้สึกว่าพระเอกอ่ะเอ้ย เขาเรียกอะไรผู้กำกับคนที่เอาบทมา ทำให้มันเข้ากับไทยอ่ะไม่กล้าพอที่จะเล่นอะไรขนาดนั้นหรือเปล่า หรือคิดว่าแค่นี้มันก็พอแล้วแต่สำหรับเราถ้าแม่งจะมีอำนาจในการจัดการอะไรขนาดนั้นอ่ะ มึงต้องใหญ่พอสมควร สำหรับ เรานะ รู้สึกว่าเฮ้ย ตัวบทแม่ง ทำได้ดีว่ะ ด้วยความที่อาจจะไม่ได้คาดหวังด้วยมั้งแล้วก็ด้วยความไว้ใจ กับแกรมมี่พอสมควรกับการทำบทอะไรต่างๆอะไรเงี้ย เพราะว่าเวลาเขาทำเขาทำเป็นทีมแล้วรู้สึกว่ามันโยนใส่กันอะ มันทำให้บทออกมาค่อนข้างเคลียร์ อันนี้เฉพาะ ห้า อี พี แรกนะ แล้วก็ ไปกับ บริบทในปัจจุบันไปกับสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็ มันดูไม่เก่าสอดแทรกเรื่องราวใหม่ๆแต่ถามว่ามันมีเรื่องที่มันเอะมันออกบ้างอะไรเงี้ย ที่มันอาจจะดูไม่เข้าบริบทเราเช่น เด็กม.ปลายเข้าผับ จริงๆในในประเทศไทยมันก็มีอะแต่ว่า มันปล่อยได้ขนาดนี้เลยไหมอะไรเงี้ย อืม แต่ว่าการดำเนินเรื่องต่างๆเรารู้สึกว่ามันดี ก็ถือว่าบทเคลียร์นะผ่าน เรื่องของการแสดงอันนี้คือบอกเลยว่ามันเป็นปัญหานะของซีรีส์เรื่องนี้มากพอสมควรแบ่งเป็นสองฝ่ายกันนะคนที่เป็นแฟนคลับไบร์ทคนที่เป็นแฟนคลับบินอะไรเงี้ย ก็อาจจะ รู้สึกว่าเฮ้ยก็น้อง นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่สำหรับเราปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ตัวน้องปัญหามันไม่ได้อยู่ที่บท แต่ปัญหามันอยู่ที่การเวิร์กช็อป เพราะอะไรเพราะรู้สึกว่า ยิ่งเล่น เหมือนการแสดงดีขึ้นแต่มันอาจจะไม่ได้ดีแบบปู๊ดอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่า ทุก part ทุก อี พี อ่ะมันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆคิดว่าเกิดจากการที่น้อง หรือนักแสดงต่างๆเริ่มเข้าใจ ตัวละคร เริ่มเข้าใจ character map ของตัวละครมากขึ้นรู้จักตัวละครมากขึ้นทำให้น้องทำได้ดีขึ้น นั้นปัญหาเนี้ยเรารู้สึกว่าถ้าแก้ที่แบบเวิร์กช็อปนานกว่านี้สักนิดนึงอะไรเงี้ย มันดูรู้สึกว่ามันเวิร์กช็อปน้อยไปหน่อยทำให้ นักแสดงใหม่ๆ ที่ไม่ได้แบบรุ่นเดอะมากฝีมือประสบการณ์เยอะ เขาสามารถเล่นได้เลยไม่ต้องเวิร์กช็อปเยอะแต่พอเด็กๆอ่ะที่ เขาอาจจะไม่มีประสบการณ์ที่หลากหลายอะไรเงี้ย พอมาเล่นอ่ะเราไม่ได้เวิร์กช็อปมากพอมันก็ทำให้ ดูแบบ มันสมกเกิกสมกักแล้วโดนด่าเป็นเรื่องธรรมดา คนที่ไม่ใช่แฟนคลับด่าเยอะมากอันนี้ต้องยอมรับในมุมของเราอ่ะอย่างนางเอกอ่ะเราก็ว่าไม่ได้แย่ แต่ว่าหลายคนบอกว่ามันแย่อะไรเงี้ย แต่ถามว่าเรารู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าได้เวิร์กช็อปอีกนิดนึง ทุกคนจะทำได้ดีกว่านี้ อันที่สองที่เป็นปัญหาคือ dialogue ไม่รู้วิธีการทำงานเนาะแต่ถ้าสมมติว่ามันถูก improvise โดยนักแสดง มากกว่านี้ มันจะไหลกว่านี้เหมือนทำแบบหนังอะ่ะคืออยากให้รับหน้ารับหลังรับอะไรเงี้ยแล้ว dialogue ต้องเหมือนเดิมหมด พอ dialogue มันต้องเหมือนเดิมหมดอะนักแสดงไม่ได้ improvise มันรู้สึกว่า คำบางคำมันไม่เข้าปากนักแสดงแล้วดูเป็นท่อง อะไรเงี้ย ดูกังวลกับ dialogue มากๆคือถ้าไม่ได้เป็นที่วิธีการถ่ายทำมันก็อาจจะเป็นที่ตัวนักแสดงเองที่ ยังไม่ได้มากประสบการณ์มากแล้วก็ไม่ได้ improvise แล้วก็ไม่ได้ถูกสั่งการให้ improvise ได้ มันก็ทำให้เขาไม่ได้ improvise คำ dialogue มันเลยดู ขัดหู ข้อดีเนี่ยมันก็คือว่าพัฒนาการเข้าใจตัวละครมากขึ้นจน อี พี ห้าเรารู้สึกว่าดีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็ข้อดีอันหนึ่งก็คือนักแสดงสมทบอะถูก cast มาดีอย่างบทพ่อนางเอกเนี่ยถ้าไม่ใช่พี่วัชระเราก็รู้สึกว่า ต้องเป็นเขาอะ ตอนแรกก็คิดว่าถ้าเป็นพวกแบบ พี่ สุเมธ ก็น่าจะได้ แต่พอเห็น พี่เจี๊ยบเล่นเรารู้สึกว่าเออมันต้องพี่เจี๊ยบว่ะ อย่างพี่กิ๊กเนี้ยมันก็อาจจะดูแบบ พอเข้า ได้ไหมมันก็มันก็ได้ด้วยด้วยประสบการณ์ด้วยความสามารถของพี่กิ๊กมัยุริน แต่พี่เจี๊ยบเนี่ยคือใช่เลย อีกคนนึงก็คือป๋อมแปม ป๋อมแปม คือตอนแรกก็ยังดูสมกสมกักอยู่นะแต่พอเล่นไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าเออ มันก็ก็ดีที่เป็นป๋อมแปมอะถ้าเป็นคนอื่นมันก็อาจจะดู <coughs> ไม่ได้แบบนี้ โดยรวมเนี่ยรู้สึกว่าการ เอานักแสดงสมทบมาพยุงได้ดีนะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เอาคนมากประสบการณ์มันจะขัดแค่แค่พี่สาวนางเอกเอ้พี่สาวพระเอกนิดหน่อยที่เรารู้สึกว่าเขายังไม่ได้ขนาดนั้นหลังจากที่ดูไปหก อี พี คนที่เข้าชิงนักแสดงยอดเยี่ยมของเรื่องนี้ฝ่ายชายก็น่าจะเป็นพี่ เจี๊ยบ วัชระพ่อนางเอก อีกคนหนึ่งก็คือนางเอกนะ รู้สึกว่า ไม่ได้ดี แต่ว่าถ้าดูองค์ในเรื่อง ในนักแสดงหญิงจริงๆก็อยากให้พี่กิ่งแต่เขาเล่นด้วยประสบการณ์จริงๆอะถ้าให้คะแนนอะก็ยังเรา ไม่ได้คาดหวัง กับเขาเพราะว่าเขาดีอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่นางเอกอะเรารู้สึกว่า เราตั้งมาตรฐานไว้ แล้วนางเอกตอบมาตรฐานเราได้ส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่านางเอกนะ โอเคสรุป หก อี พี pause หรือผ่าน สำหรับเราใน หก อี พี นี้ให้ ผ่าน ด้วยความที่ไม่ รู้สึกว่า มันจะดีเวอร์ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าโอเค หก อี พี ผ่านเว้ย แล้วสำหรับทุกคนล่ะรู้สึกว่า หก อี พี ที่ผ่านมามันผ่านหรือ pause คอมเมนต์มานะ แล้วก็มาพูดคุยกันเมื่อผ่านไปอีก หก อี พี หรือมันอาจจะจบแล้วก็ได้ แต่ อี พี นี้ หก อี พี นี้เป็นยังไงบ้างสำหรับ F4Thailand ก็คอมเมนต์กันเข้ามา แล้วก็มาดูมาคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมนิดนึงกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้หน่อยนะถือว่าเป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณทุกการติดตาม จนถึงนาทีนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you again อยู่ในคลิป Bye.